เมนูวันนี้เรามาทำข้าวต้มปลานิลซอสเต้าเจี้ยวครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน แล้วก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่และกาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ สำหรับวันนี้มีเมนูอาหารเบาๆแต่อุดมไปด้วยโปรตีนมาฝากกันสักครู่เดียวครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับนอกจากโปรตีนจากเนื้อปลาแล้วเรายังมีโปรตีนจากเต้าเจี้ยวด้วยนะครับเพราะว่าเต้าเจี้ยวก็คือถั่วเหลืองหมักนั่นเองนะครับในถั่วเหลืองมีโปรตีนที่มีคุณภาพแล้วก็ให้คุณค่าต่อร่างกายค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเมนูวันนี้เรามาทำข้าวต้มปลานิลซอสเต้าเจี้ยวครับเรามาเริ่มดูองค์ประกอบต่างๆกันเลยนะครับเริ่มกันที่ เนื้อปลานิลครับสำหรับเนื้อปลานิลนี้หนึ่งตัวนะครับจัดการล้างเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทั้งนอกและในแล้วก็คลุกเกลือเรียบร้อยแล้วเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่ก่อนที่เราจะไปทอดเราจะคลุกกับ แป้งข้าวโพดซะก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปทอดกับ ขิงครับซึ่งขิงนี้เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแว่นๆนะครับก่อนที่จะลงไปทอดกับเนื้อปลาเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับตัวประกอบของซอสเต้าเจี้ยวครับ ในส่วนประกอบของซอสเต้าเจี้ยวนะครับก็เริ่มกันที่ตัวเต้าเจี้ยวเลยครับเต้าเจี้ยวนี้ก็ประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายอีกประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมนะครับสัก สี่ถึงห้า กีบนะครับแล้วก็มีข่าประมาณสักหนึ่งแง่งนะครับพริกนะครับพริกแดงชี้ฟ้าก็อีกประมาณสัก สี่ถึงห้า เม็ดแล้วแต่ความชอบว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับแล้วก็ยังมีตัวรากผักชีครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปตำนะครับ เรามาดูส่วนสุดท้ายกันครับตัวข้าวต้ม สำหรับข้าวต้มนะครับเราก็สามารถใช้ข้าวสวยได้เลยครับเพื่อที่จะได้ง่ายในการทำข้าวต้มนะครับและในระหว่างที่ต้มเราก็จะใส่ข่าเข้าไปด้วยนะครับหนึ่งแง่งแล้วก็มีผงปรุงรสอีกสักเล็กน้อยเพื่อที่จะปรุงรสให้ตัวข้าวต้มมีรสชาติยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำข้าวต้มกันเลยครับ เราเริ่มตั้งหม้อต้มน้ำร้อนได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นก็ใส่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้แล้วครับ เมื่อใส่ข้าวสวยลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราหั่นข่าเป็นแว่นๆครับแล้วใส่ตามลงไปได้เลย และหลังจากนั้นเติมผงปรุงรสเข้าไปสักปลายช้อนครับ หลังจากคนทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปล่อยให้ข้าวต้มไปเรื่อยๆครับในระหว่างนี้เรามาเตรียมเนื้อปลากันครับ ก่อนที่เอาเนื้อปลาไปทอดนะครับเราควรที่จะคลุกเนื้อปลากับแป้งข้าวโพดก่อนครับเพื่อที่ว่าเวลาเราไปทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะครับเมื่อใส่เนื้อปลาในชามอ่างเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลุกด้วยแป้งข้าวโพดได้เลยครับ หลังจากคลุกเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมตั้งกระทะได้เลยครับ เมื่อน้ำมันในหม้อทอดเริ่มร้อนแล้วนะครับเราซอยขิงเป็นแว่นๆครับแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อทอดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาเลยครับ เราจะทอดเนื้อปลาไปเรื่อยๆนะครับในน้ำมันที่มีขิงอยู่ด้วยเพื่อที่ว่ากลิ่นของขิงจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อปลาด้วยครับสำหรับการทอดครั้งนี้นะครับเราจะทอดให้เนื้อปลาแค่พอเกรียมก็พอนะครับเราไม่ต้องถึงกับทอดให้เนื้อปลากรอบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกรียมได้ที่แล้วก็เอาขึ้นได้เลยครับ เมื่อเราได้เนื้อปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเราพักเนื้อปลาไว้ก่อนครับแล้วเรามาทำซอสเต้าเจี้ยวกันครับ สำหรับตัวซอสเต้าเจี้ยวนะครับก่อนที่เราจะเอาทุกอย่างมาผสมกันเราควรที่เอากระเทียมรากผักชีข่าแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าตำรวมกันก่อนครับเริ่มต้นกันที่ตัวกระเทียมเลยครับใส่กระเทียมลงไปเรียบร้อยแล้วตำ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 ให้เรียบร้อยนะครับตามด้วยตัวรากผักชีครับรากผักชีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็จะทำให้ตำง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ข่าครับหั่นเป็นแว่นๆเช่นกันเพื่อให้ง่ายต่อการตำนะครับ สุดท้ายก็พริกแดงชี้ฟ้าครับซอยเป็นแว่นๆเพื่อให้ง่ายต่อการตำเช่นกันนะครับเมื่อตำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำน้ำซอสกันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วยเต้าเจี้ยวเลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่ที่เราตำไปแล้วเรียบร้อยทั้งสี่อย่างครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ และสุดท้ายก็น้ำตาลทรายครับ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ และเพื่อให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับเราทุกอย่างมาลงในครกอีกครั้งหนึ่งเพื่อบดให้ละเอียดครับ เมื่อซอสเต้าเจี้ยวละเอียดดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จัดจานกันได้เลยครับ เราเริ่มรองพื้นด้วยใบขึ้นช่ายก่อนเลยครับ หลังจากนั้นตามด้วยตัวข้าวต้มเลยครับ แล้วก็เนื้อปลานิลครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยซอสเต้าเจี้ยวครับ แล้วก็ใส่ขิงซอยด้านบนนะครับ ปิดท้ายด้วยยอดขึ้นช่ายนะครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับข้าวต้มปลานิลซอสเต้าเจี้ยวอาหารเบาๆนะครับแต่อุดมไปด้วยโปรตีนหลายอย่างเลยทีเดียว ก็ลองทำกันดูครับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากอีกเช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์ติชมแนะนำรายการกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย พบกับลุงน้ำทำครัวได้ใหม่นะครับคลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีกันทุกคนลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ